คุณหรือคนใกล้ตัวเคยรู้สึกว่ามองไม่ชัดเหมือนมีหมอกบังตาไหมคะ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของต้อกระจก สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอแนะนำข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวก่อนและหลังผ่าตัดต้อกระจก รวมถึงภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นหลังผ่าตัดต้อกระจก การผ่าตัดนี้เป็นการผ่าตัดที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูง แต่เช่นเดียวกันกับการผ่าตัดทุกชนิด มักมีความเสี่ยงที่ควรพึงระวังค่ะ ต้อกระจกคือภาวะที่เลนส์ตาขุ่นมัว ทำให้การมองเห็นลดลง มักเกิดจากอายุที่มากขึ้น เป็นความผิดปกติของดวงตาในส่วนของเลนส์ตา เมื่ออายุมากขึ้นจะทำให้เลนส์ตาของผู้ป่วยเริ่มขุ่น อาจจะใช้เวลาหลายปีตั้งแต่เริ่มเป็น เมื่อเลนส์ตาขุ่นจึงทำให้แสงเข้ามาในเลนส์ตาได้น้อยลง ทำให้ผู้ที่เป็นต้อกระจกมองเห็นไม่ชัด ตาพร่ามัว สายตาสั้นมากขึ้น เกิดภาพซ้อนเป็นต้น หรือโรคประจำตัวบางอย่างเช่น เบาหวาน หากอาการหนักขึ้น ภาพที่ผู้ป่วยมองเห็นจะขุ่นมัวมากจนมองเห็นได้ลำบาก ใช้ชีวิตประจำวันได้ยากขึ้น เมื่อถึงระยะนี้จะต้องผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาเพื่อรักษาต้อกระจกค่ะ การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดมีดังนี้ 1. การวัดเลนส์ทดแทน โดยแพทย์จะใช้เครื่องคำนวณคอมพิวเตอร์มาตรฐานสูงในการตรวจวัด 2. สำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวและมีประวัติแพ้ยา จำเป็นต้องแจ้งให้แพทย์ทราบก่อน เพื่อพิจารณาส่งปรึกษาแพทย์เฉพาะทางร่วมดูแลรักษา 3. ก่อนวันผ่าตัด หากมีอาการตาแดง เจ็บตา มีขี้ตาเยอะ หรือมีไข้ ไอ ให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่ก่อน เพื่อรายงานให้จักษุแพทย์รับทราบ 4. พักผ่อนให้เต็มที่ในคืนก่อนผ่าตัด งดการทำงานหนักเพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายค่ะ การเตรียมตัวในวันผ่าตัดมีดังนี้ 1. เช้าวันผ่าตัดให้ล้างหน้าอาบน้ำสระผมให้สะอาด งดการแต่งหน้าในวันผ่าตัด 2. รับประทานยาโรคประจำตัวได้ตามปกติ ยกเว้นยาบางชนิดที่แพทย์ให้งดก่อนผ่าตัด เช่น ยาละลายลิ่มเลือด 3. มาถึงโรงพยาบาลก่อนเวลาผ่าตัดประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อหยอดยาก่อนผ่าตัด 4. สามารถรับประทานอาหารอ่อนๆก่อนผ่าตัดประมาณ 1-2 ชั่วโมง ทั้งนี้ไม่ควรรับประทานอาหารมากจนเกินไป 5. เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องผ่าตัด 6. แนะนำให้มีญาติมาด้วยในวันผ่าตัดค่ะ การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดมีดังนี้ 1. ห้ามน้ำเข้าดวงตาข้างที่ผ่าตัดโดยเด็ดขาด 1 เดือน 2. ห้ามใช้น้ำล้างหน้า แนะนำให้ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดหน้าเบาๆ 3. เช็ดทำความสะอาดรอบดวงตาวันละ 1 ครั้ง โดยใช้น้ำเกลือและสำลีสะอาดตามวิธีที่แพทย์แนะนำ 4. ขณะอาบน้ำ ห้ามน้ำราดศีรษะ 5. ห้ามสระผมเอง แนะนำให้ผู้อื่นสระให้ เพื่อป้องกันน้ำที่อาจกระเด็นเข้าดวงตา 6. ห้ามนอนตะแคงทับข้างที่ผ่าตัด ห้ามนอนคว่ำหน้า 7. ใช้ฝาครอบก่อนนอนทุกคืนอย่างน้อย 2 สัปดาห์ เพื่อป้องกันการขยี้ตา 8. ช่วงเวลากลางวันสามารถใช้แว่นกันแดดแทนฝาครอบตาได้ 9. ระวังการกระทบกระเทือนบริเวณดวงตา 10. หลีกเลี่ยงการไอ จามแรงๆ 11. หลีกเลี่ยงการทำงานที่ต้องออกแรงมาก หรือการยกของหนักๆ 12. หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายทุกประเภทที่ออกแรงมาก เช่น วิ่ง กระโดด 13. งดบุหรี่ แนะนำให้แปรงฟันเบาๆ ไม่ส่ายหน้าแรง ระวังการเบ่งถ่ายอุจจาระ ป้องกันภาวะท้องผูก โดยการดื่มน้ำมากๆ 14. งดการทำงานบ้าน กวาด ถูบ้าน การทำอาหาร เพราะอาจทำให้ควันหรือฝุ่นฟุ้งกระจายเข้าตา และทำให้ตาอักเสบได้ หรือการซักผ้า สลัดผ้า เพราะน้ำอาจกระเด็นเข้าตา 15. งดการเล่นกับเด็กหรือสัตว์เลี้ยง เพื่อป้องกันการกระแทกและติดเชื้อแผลผ่าตัด 16. แนะนำให้ใช้ยาหยอดตาและยาป้ายตา ตามการรักษาของแพทย์อย่างเคร่งครัดค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยหลังการผ่าตัด ได้แก่ ตาแดงมองไม่ชัดในช่วงแรก หรือมีอาการระคายเคือง ซึ่งมักหายได้ภายในไม่กี่วัน เมื่อได้รับการดูแลที่เหมาะสม ทั้งนี้ยังมีภาวะแทรกซ้อนที่พบน้อยแต่ควรระวัง เช่น จอตาบวม ติดเชื้อภายในลูกตา จอตาหลุดลอก หรือเลนส์แก้วตาเทียมเคลื่อนจากถุงหุ้มเลนส์ขาดขณะผ่าตัด ซึ่งอาจทำให้การมองเห็นลดลงอย่างถาวร หากไม่ได้รับการรักษาทันที นอกจากนี้หากได้รับการผ่าตัดไปแล้ว มีอาการปวดตา ตาแดงมากขึ้น มองเห็นแสงวาบ หรือการมองเห็นลดลงกะทันหัน ให้รีบกลับมาพบแพทย์ทันที หรือในบางรายอาจเกิดพังผืดหลังเลนส์ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนในระยะยาว สามารถรักษาได้ด้วยการยิงเลเซอร์ โดยไม่ต้องผ่าตัดใหม่ค่ะ แม้ภาวะแทรกซ้อนจะเกิดขึ้นได้ แต่ส่วนใหญ่สามารถป้องกันและรักษาได้ หากมีการติดตามอาการตามนัด และดูแลตนเองอย่างเหมาะสมหลังการผ่าตัดค่ะ ต้อกระจกสามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัดที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ หากคุณมีอาการมองเห็นไม่ชัด เราพร้อมดูแลคุณในทุกขั้นตอน กรณีมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม อย่าลังเลที่ติดต่อเรา ขอบคุณค่ะ